มหากาพย์พลอยตายทิพย์ อี พี สอง มาแล้วค่ะรอกันอยู่ใช่ไหมใครยังไม่ดู อี พี หนึ่งไปดู อี พี หนึ่งก่อนนะคะ อ่ะต่อเลยนะคะหลังจากเจ้าของจับโป๊ะน้องพลอยได้คุณขาโดยการใช้ลูกจ้างอีกหนึ่งคนของตัวเองในการโทรไปแกล้งสวมรอยว่าเป็นลูกค้าของร้านน้องพลอยเพราะน้องพลอยขายของออนไลน์ถูกไหมนางขายเสื้อเออคุณเออคุณเจ้าของร้านเบเกอรี่เนี่ยก็เลยให้ลูกน้องของตัวเองเนี่ยแกล้งโทรไปเบอร์น้องพลอยว่าแบบทวงเสื้อว่าส่งหรือยังอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าคนที่รับสายคุณขาน้องพลอยจากที่ตายอยู่คือตื่นมารับสายได้เออคุยเป็นเรื่องเป็นราวปรากฏว่าพอเจ้าของร้านจับโป๊ะได้นางก็เลยขอโทษนะคะโดยบอกว่าสาเหตุที่ทำไปเนี่ยเพราะน้อยอกน้อยใจแบบว่ามีคนไม่เห็นค่าตัวเองในการทำงานกับความตั้งใจในการทำงานอะไรต่างๆอย่างนี้ว่าเออ ทางฝั่งเจ้าของร้านเบเกอรี่ก็เลยรู้สึกเสียใจนะคะว่าตัวเองก็เสียน้ำตาให้กับเรื่องนี้ด้วยตอนแรกคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องพลอยนี่ฆ่าตัวตายแต่ทั้งหมดทั้งมวลน้องพลอยน้องพลอยกุเรื่องขึ้นมาคุณขาเขาก็รู้สึกว่ารู้สึกแย่มากเลยระบายเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่ต้นเนี่ยไปใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองค่ะ พอได้ระบายเรื่องราวทั้งหมดลงใน Facebook ส่วนตัวค่ะคุณขาเรื่องนี้ก็มีคนแชร์เยอะมากมีคนแสดงความเห็นเยอะแยะมากมายแต่มีหนึ่งคอมเมนต์ที่แบบทุกคนแบบว่าอ้าวนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางทำแบบนี้นี่คือเจ้าของร้านเก่าคุณขาที่นางเคยไปทำงานปรากฏว่านางก็มีเรื่องทำนองแบบนี้แบบกุเรื่องแบบนี้ค่ะ โดยพฤติกรรมเก่าของนางคุณขานางก็เป็นคนไปทำงานสายอยู่เป็นประจำจนเจ้าของเนี่ยเอือมจะมีอยู่วันนึงเขาก็ถามว่าทำไมมาทำงานสายก็คือถามตรงๆเลยนางก็ ร้องไห้โฮตรงนั้นเลยค่ะแล้วก็บอกว่าแม่ตัวเองเสียชีวิตแล้วค่ะเออคนที่ทำงานก็เห็นอกเห็นใจเจ้าของก็เห็นอกเห็นใจร่วมกันใส่เงินไปในซองคุณขาร่วมกันช่วยบริจาคงานศพไปใส่เงินใส่ซองกันไปแต่ปรากฏว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่นางกุขึ้นมาค่ะ โดยเหตุการณ์ในวันนั้นคุณขานางก็ได้ค่าซองใส่ไปช่วยงานศพแล้วนางก็ได้หยุดงานอีกสามวันคุณขาเออเก๋ๆไปเลยค่ะ โดยจากหลังเรื่องนี้เป็นกระแสในโซเชียลคุณขาก็มีนักข่าวของเราติดต่อไปยังน้องพลอยโดยตรงค่ะน้องพลอยก็ให้การยอมรับคุณขาบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องการกุเรื่องจากตัวเองจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจรู้เท่าไม่ถึงการนะคะนางก็ยอมรับว่าเรื่องที่บอกว่าแม่ตายน่ะตอนนั้นน่ะเป็นเพราะว่าโอ้รู้สึกแบบไม่พอใจที่ถูกเจ้าของนะคะต่อว่าเรื่องของการมาสายเลยพูดออกไปก่อนว่าแม่ตายอะไรอย่างนี้นะคะไม่ได้ตั้งใจส่วนเรื่องที่กุว่าตัวเองฆ่าตัวตายนั้นก็เพราะรู้สึกว่าอยากจะประชดเจ้าของร้านที่ไม่เคยเห็นค่าของตัวเองเลยในการแบบตั้งใจทำงานอุตส่าห์ตั้งใจทำงานต่างๆทำไมไม่เห็นค่าก็เลยกุเรื่องขึ้นมาเลยว่าฆ่าตัวตายค่ะเออเป็นการประชดเจ้าของร้านงี้เออ โดยทางน้องพลอยก็บอกผู้สื่อข่าวไว้ด้วยนะคะว่าพร้อมที่จะขอโทษกับเจ้าของร้านทั้งสองร้านนะคะที่นางเคยสร้างเรื่องเอาไว้คุณขาแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าการโกหกของตัวเองเนี่ยจะบานปลายได้ขนาดนี้เออเก๋ไหมล่ะ และนี่ก็คือมหากาพย์เรื่องราวทั้งหมดนะคะกับแฮชแท็กดังค่ะพลอยตายทิพย์จบแล้วนะคะไม่มีอีกแล้วนะคะจบเดี๋ยว